บางอย่างที่คุณทำแล้วไม่ผ่าน ขอให้ทำใหม่ ก่อนสิ้นปีนี้คุณจะโชคดีเป็นอย่างมาก สำหรับแฟนๆ YouTube นะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะไม่พลาดความรู้ดีๆ ที่ผมจะนำมาเสนอคุณ อย่าลืมนะครับ สวัสดีครับ พบกันวันนี้ผมมีคลิปพิเศษสำหรับนักษัตรที่สำคัญที่สุด มันเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการขุดค้นนะในช่วงปลายปี 2564 นี้ คนเกิดปีลิงจำไว้นะครับ คนเกิดปีลิง ถ้าคุณตั้งความหวังอะไร ในเดือนนี้สุดท้ายคุณต้องทำให้เต็มที่เลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับเพื่อนเคยมาบอกไว้ ทำให้นี่ดี คุณลงมือทันทีนะครับ จะสำเร็จ หรือบางอย่างที่คุณทำแล้วไม่ผ่าน ขอให้ทำใหม่ ก่อนสิ้นปีนี้คุณจะโชคดีเป็นอย่างมาก ยังไม่หมดครับ คนเกิดปีหนูก็เป็นครับ โดยเฉพาะอยากได้บ้านอยู่อาศัยนะอยากเปลี่ยนงาน หนูตัดสินใจทันที เดือนนี้หรือส่งท้ายปีนี้ คุณโดดเด่นที่สุด ทั้งลิงและหนู โชคดีครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดแชร์ ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ